การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนบอลทั้งในไทยและต่างประเทศ เพราะไม่เพียงแต่เป็นการแข่งขันที่มีเดิมพันสูงเพื่อชี้ชะตาการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเท่านั้น แต่ยังเป็นการวัดฝีเท้าระหว่างสองทีมที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างกันอย่างชัดเจนทีมชาติไทยถือว่าเป็นมหาอำนาจฟุตซอลของเอเชียที่ครองความสำเร็จมายาวนาน มีประสบการณ์ในเวทีโลกหลายครั้ง ขณะที่เกาหลีใต้แม้จะไม่ได้โดดเด่นในฟุตซอลเหมือนฟุตบอล สิบเอ็ด คนแต่พวกเขาก็พัฒนาทีมอย่างต่อเนื่อง มีนักเตะดาวรุ่งที่วิ่งสู้ฟัดและพร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ได้เสมอ จึงทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังจากผู้ชมทั่วทั้งเอเชีย ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มต้นดังขึ้นบรรยากาศในสนามก็ดุเดือดเร้าใจตั้งแต่วินาทีแรก ทีมชาติไทยที่ลงเล่นด้วยความมั่นใจ เริ่มครองบอลได้มากกว่าใช้การเคลื่อนที่เร็วการทำชิงสั้นที่เป็นเอกลักษณ์ของฟุตซอลไทยเปิดเกมรุกกดดันคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง นักเตะตัวเก่าที่มีประสบการณ์ในเวทีโลกหลายครั้งคอยควบคุมจังหวะ ขณะที่ผู้เล่นรุ่นใหม่พยายามสร้างสีสันด้วยความคล่องแคล่วว่องไวและการยิงที่เฉียบขาดการเคลื่อนบอลจากฝั่งซ้ายไปขวาถูกทำอย่างเป็นระบบจนแนวรับเกาหลีใต้ต้องถอยร่นลงมาตั้งโซนรับลึกเพื่อป้องกันการเจาะเข้าทำของไทย ในช่วง ห้า นาทีแรกแฟนบอลไทยได้เฮกันดังสนั่นเมื่อทีมชาติไทยสามารถเจาะแนวรับเกาหลีใต้ได้สำเร็จจากการทำชิ่งอันสวยงามก่อนจบสกอร์อย่างเฉียบคมบอลพุ่งเสียบเสาเข้าประตูไปอย่างงดงามทำให้ไทยออกนำหนึ่งถึงศูนย์บรรยากาศในสนามยิ่งทวีความกดดันต่อเกาหลีใต้เพราะพวกเขารู้ดีว่าหากปล่อยให้ไทยคุมเกมต่อไปเรื่อยๆโอกาสกลับมาอาจจะยากมากขึ้นแต่เกาหลีใต้ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆพยายามเร่งเกมสวนกลับใช้ความเร็วของนักเตะริมเส้นและการวิ่งหาพื้นที่อันเป็นจุดเด่นของทีมเพื่อสร้างโอกาสเข้าทำประตู ตลอดครึ่งแรกเกมเปิดแลกกันสนุกทีมชาติไทยยังคงครองบอลมากกว่าแต่เกาหลีใต้ก็มีจังหวะสวนกลับที่อันตรายอยู่หลายครั้งโดยเฉพาะการยิงไกลนอกเขตโทษที่ทำให้ผู้รักษาประตูไทยต้องออกแรงเซฟอยู่บ่อยๆกองเชียร์ต่างลุ้นกันแทบทุกวินาทีและเสียงกลองเชียร์ของแฟนบอลไทยก็ดังกึกก้องไปทั่วสนามกระตุ้นให้นักเตะเล่นอย่างมุ่งมั่นมากขึ้นจนกระทั่งก่อนหมดครึ่งแรกไม่นานทีมชาติไทยมาได้ประตูที่สองจากจังหวะต่อบอลเร็วในพื้นที่แคบและการยิงจ่อๆแบบไม่พลาดทำให้สกอร์ขยับเป็น สองถึงศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังสถานการณ์บังคับให้เกาหลีใต้ต้องเปิดเกมบุกมากขึ้น พวกเขาพยายามเล่นเพรสซิ่งสูงไล่กดดันตั้งแต่แดนบนเพื่อบังคับให้ไทยจ่ายพลาดและเสียบอลกลางทาง ซึ่งช่วงต้นครึ่งหลังแผนนี้ก็สร้างปัญหาให้กับไทยอยู่ไม่น้อย เพราะนักเตะไทยเริ่มมีจังหวะเสียบอลง่าย และเกาหลีใต้ได้ลุ้นยิงตีไข่แตกหลายครั้ง แต่ความเฉียบขาดในการจบสกอร์ยังไม่ดีพอ ทำให้บอลหลุดกรอบหรือถูกผู้รักษาประตูไทยปัดออกไปได้ทั้งหมด ความพยายามของเกาหลีใต้ยังคงดำเนินต่อไป แต่การเปิดเกมบุกมากเกินไปก็ทำให้แนวรับมีช่องว่าง ทีมชาติไทยจึงอาศัยจังหวะสวนกลับที่รวดเร็วโจมตีอย่างเฉียบขาด ในนาทีที่ ยี่สิบแปด ทีมชาติไทยมาได้ประตูที่ สาม จากการโต้กลับเร็วเพียงไม่กี่จังหวะ บอลถูกจ่ายทะลุไปยังผู้เล่นที่หลุดเดี่ยว ก่อนซัดเต็มข้อเข้าประตูไปแบบไม่เหลือ ทำให้สกอร์กลายเป็น สามถึงศูนย์ และแฟนบอลไทยต่างส่งเสียงเฮกันลั่นสนาม ความมั่นใจของนักเตะไทยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และหลังจากนั้นรูปเกมก็กลับมาอยู่ในการควบคุมอีกครั้ง แม้เกาหลีใต้จะยังไม่ยอมแพ้เดินหน้าลุยต่อแต่การจบสกอร์ยังไม่คมพอ ช่วงท้ายเกมความมันยังไม่หมดทีมชาติไทยยังคงเดินหน้าล่าประตูเพิ่ม และในที่สุดก็มาได้ลูกที่สี่จากจังหวะยิงไกลสุดสวย บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมอย่างหมดจด เรียกเสียงปรบมือกึกก้องจากแฟนบอลทั้งสนาม ประตูนี้ตอกย้ำให้เห็นถึงความแตกต่างด้านคุณภาพการจบสกอร์ระหว่างสองทีม และเป็นการปิดกล่องชัยชนะได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้เกาหลีใต้จะฮึดสู้จนวินาทีสุดท้าย แต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้ทำให้จบเกมทีมชาติไทยถล่มเอาชนะเกาหลีใต้ไป สี่ถึงศูนย์ อย่างขาดลอย ชัยชนะในเกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเก็บสามแต้มสำคัญเพื่อการันตีการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงศักยภาพให้ทั้งเอเชียได้เห็นว่าทีมชาติไทยยังคงเป็นมหาอำนาจฟุตซอลที่น่าเกรงขาม การเล่นอย่างเป็นระบบความเข้าใจเกมการเคลื่อนที่และการจบสกอร์ที่เฉียบขาดยังคงเป็นจุดแข็งที่ทีมอื่นต้องจับตามอง ขณะที่เกาหลีใต้แม้จะแพ้แต่ก็ได้ประสบการณ์ล้ำค่า นักเตะหลายคนโชว์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและศักยภาพในการพัฒนา ซึ่งอาจจะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต หลังจบเกมผู้เล่นไทยหลายคนได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลและสื่อมวลชน โดยเฉพาะนักเตะที่ยิงประตูสำคัญได้ ขณะเดียวกันโค้ชทีมชาติไทยก็ได้รับเครดิตในเรื่องการวางแท็กติกที่เหมาะสม สามารถปรับจังหวะการเล่นได้อย่างลงตัว ตอบสนองต่อแผนการของคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนฝั่งเกาหลีใต้แม้จะแพ้แต่โค้ชก็ยังชื่นชมลูกทีมที่ต่อสู้เต็มที่จนวินาทีสุดท้าย และย้ำว่าจะนำข้อผิดพลาดครั้งนี้ไปปรับปรุงต่อไป บรรยากาศรอบสนามก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้แมตช์นี้น่าจดจำ แฟนบอลไทยจำนวนมากที่เดินทางไปเชียร์ถึงขอบสนามรวมถึงผู้ชมที่ติดตามผ่านการถ่ายทอดสดต่างยกให้เกมนี้เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของรอบคัดเลือก เพราะเต็มไปด้วยประตูสวยๆจังหวะดราม่าและการเล่นที่เข้มข้นตลอด สี่สิบ นาทีความสุขความภูมิใจและความหวังของแฟนบอลไทยถูกส่งต่อไปยังนักเตะอย่างเต็มเปี่ยม ทำให้ชัยชนะครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าตัวเลขบนสกอร์บอร์ด เมื่อมองในภาพรวมผลการแข่งขันที่ทีมชาติไทยถล่มเกาหลีใต้ สี่ถึงศูนย์ จึงเป็นมากกว่าการชนะธรรมดามันคือการตอกย้ำความแข็งแกร่งของฟุตซอลไทยที่ยังคงยืนหยัดเป็นเบอร์หนึ่งของภูมิภาคและพร้อมท้าทายทุกชาติในเอเชีย รวมถึงเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปถึงคู่แข่งในรอบสุดท้ายว่าพวกเขาต้องเจอกับทีมที่มีทั้งความเก๋าและความกระหายชัยชนะ ขณะเดียวกันสำหรับแฟนบอลไทยนี่คือความสุข ความภาคภูมิใจและความหวังว่าจะได้เห็นทีมรักก้าวไปสร้างประวัติศาสตร์ในเวทีระดับทวีปและระดับโลกอีกครั้งในอนาคต